ดีใจด้วยวันนี้เงินเข้าแล้วนะ ทั้งหมด 4 รายการ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอยู่ทั้งหมด 4 รายการด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเงินทั้ง 4 รายการนี้ไม่ใช่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับทุกคนนะคะ คนที่จะได้รับนะคะก็จะต้องเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายการแรกนะคะ โครงการแรกนะคะ นั่นก็คือโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยู่ในครอบครัวยากจน เพราะรัฐจะสนับสนุนเงินช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูบุตรคนละ 600 บาทต่อเดือน ซึ่งก็จะจ่ายให้ทุกเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบเลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งคลอดบุตรในช่วงปลายปี 2562 ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตามสถานที่รับลงทะเบียนดังต่อไปนี้นะคะ ที่กทมนะคะก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่นะคะ ที่เมืองพัทยานะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ แล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือว่าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตามภูมิลำเนาที่ท่านอาศัยอยู่นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ ที่โอนให้วันที่ 8 พฤษภาคมเช่นกันนะคะ นั่นก็คือเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ นั่นก็คือเงินโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ วันนี้ก็โอนให้อีกจำนวน 1 ล้านคนนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องบางคนนะคะ ที่ได้รับเงินโอนรวบ 2 เดือนนะคะ นั่นก็คือได้รับ 10,000 บาทเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ ที่เข้าให้ในวันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ นั่นก็คือเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังคงเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คืออายุ 60-69 ปีก็ได้รับอยู่ที่ 600 บาทต่อเดือนนะคะ อายุ 70-79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีก็ได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือน แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ที่อายุครบ 60 ปีก็สามารถยื่นเอกสารคำร้องขอรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง แล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ ที่เข้าให้วันที่ 8 พฤษภาคมเช่นกันนะคะ นั่นก็คือเงินเบี้ยความพิการนะคะ เดือนละ 800 บาทนะคะ นี่ก็คือรายการเงินเข้าทั้ง 4 รายการนะคะ นั่นก็คือ 1 เงินเด็กแรกเกิด 2 เงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกัน 3 เงินผู้สูงอายุ แล้วก็ 4 เงินเบี้ยความพิการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ